สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม อะไรก็ไม่รู้ รู้อย่างเดียวไม่ชอบโหมดธง ขอย้ำนะ ถ้าเจอโหมดธง ผมจะยอมแพ้โดยที่ ผมสู้แหละ แต่ผมจะยอมแพ้โดยที่เขาเก็บธงครับ ผมจะไม่สนนะ ผมจะไม่เก็บธงเลยทั้งสิ้น แล้วหมดธงอ่ะผมขอยอมแพ้ เอาจริงนะ ตัดปุ๊บผมไปอันใหม่เลย ผมขอบอกเนี่ยผมชอบโหมดธงใครก็ได้บอกผมที บอกเลยนะ ใครก็ได้แบบเอาโหมดธงแยกได้ไหม เนี่ยคอยดูนะ ถ้าเจอโหมดธงอีกนะก็คือ ตัดปุ๊บแม่งไปอีกโหมดนึงเลยนะ
It's time.
โอเค ชิงธงอีกก็คือ ไม่เล่นแล้วนะ เอาดิ ตัดปุ๊บเลย ยอมแพ้ด้วย ขอยอมแพ้ มีบ้างผมหมดขอยอมแพ้โดยก็คือโดยที่เอ้ยแม่งทำไมชุดเพื่อนน่ารักวะ อะไรอ่ะฮะ เปิดก่อนย่อมได้เปรียบสินะ
Not bad.
แล้วยังจะเข้าไปโดนเขาอีก เยี่ยมไปเลย คอมโบคอนก็ดีนะครับ
Not yet.
คืออะไร โอ้โห กด skill อ้าย ฉันเริ่มหัวร้อนแล้วนะ เจ้าพวกเวรนี่ บินงั้นเหรอ มัวแต่มองข้างล่าง หรือมองข้างบนกันนะ แต่ชุดเพื่อนเท่ดีอะ แดงดำนี้ชอบดีนะ ชอบมากอะ ชอบแบบเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ชอบนะ ชาร์จ เฮ้ยท่าอะไรอะ ท่าอะไรอะ ท่าอะไรอะ ต้องหนีก่อนครับ เกมนี้เพิ่มเลือดไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอที่จำได้นะคร่าวๆ
Not bad. It's not over yet. You just wait.
แต่ก็น่ากลัวอยู่ดี เฮ้ย บางทีกดเดินหน้าสองทีก็ไปไม่รอดนะ
You just wait and see.
กดเดินหน้าสองทีบางทีก็ไม่ยอมพุ่งไปให้นะ
I'm back.
กดเดินหน้าสองทีบางทีก็ไม่รอดนะฮะ ใครๆก็ชอบออนเซ็น ออนเซ็นคืออะไร อ๋อ ใช่ บ่อน้ำพุร้อน
You just wait and see.
เอ้า ไงถูกงั้นน่ะ เอ้า คืออะไรไงถูกงัดแบบงงๆอ่ะ
Again.
เดี๋ยวกดมั่วหมดเลย โอ้ยเสียระบบ เสียระบบ
Wait and see.
เข้ามาโดนจังหวะ อันนี้พอดีจบเลย
Not yet.
อะไรอะ อะไรอะเข้ามาคืออะไรเสียขอโทษเพื่อนเอาจริงนะเกมนี้ผมพลาดเอาจริงนะ มันอะไรอะ เริ่มงงกับตัวเองแล้วนะแต่ชุดนี้เหมือนจากในหนังการ์ตูนเรื่องอะไรนะ คิดไม่ออกขอโทษเพื่อน ขอโทษจริงๆนะจ๊ะ เราตายมากกว่าเขานะ ตายตั้ง4เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลูกอมเหรอ เพชรดิไม่อะลูกอม ช่างเถอะ เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย